อย่า ดื้อจนกระทั่งถูกลงโทษอย่าง ชาวอิสราเอล เพราะว่ามีรูปเคารพและการกบฏต่อพระเจ้าเลยนะคะเอเมน อย่าเหนี่ยวรั้งบาปไว้จนพระเจ้าจะต้องใช้ไม้แข็งกับเรา เอเมน ก็ในเวลานี้นะคะ อยากจะชวนพี่น้องในการอธิษฐานตอบสนองพระวจนะจากพระเจ้านะคะ ในพระธรรมมาลาคีที่ให้ข้อคิดกับเราหลายอย่างเลยนะคะ เอเมน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ ผ่านพระธรรมมาลาคีทำให้เราเห็นว่าปัญหาของมนุษย์ ในหลายพันปีที่ผ่านมาจริงๆก็ไม่ต่างกับในปัจจุบัน แล้วก็พระวจนะของพระเจ้าเป็นพระธรรมที่เป็นถ้อยคำแห่งชีวิต และมีชีวิตมีฤทธิเดชในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าช่วยให้เราได้มีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้าในแบบที่พระเจ้าทรงพอพระทัยได้ ขอพระเจ้าช่วยในหลายๆบาปที่ ทั้งเราเหนี่ยวรั้งมันและมันเหนี่ยวรั้งเราเกาะเกี่ยวกันอยู่ในชีวิตนี้ ให้หลุดออกไปในพระนามพระเยซูให้เรากล้าตัดสินใจที่จะเลิกตัดสัมพันธ์กับ สิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยเรารู้อยู่ แต่ว่าเรายังเหนี่ยวรั้งมันไว้ หรือว่าเรากำลังต่อสู้กับมัน เรารู้ว่ามันไม่ดี เราพยายามจะสลัดแต่มันเกาะเราแน่นมาก ขอพระเจ้าช่วยให้เราได้รับชัยชนะโดยพระนามของพระองค์ เป็นมีเสรีภาพในการเดินติดตามพระองค์พระเจ้าข้า ขอพระองค์ช่วยเราอย่าให้เราต้องเจอไม้แข็งของพระเจ้าเลย ฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระสัญญาที่ช่วยชูใจเราว่าพระองค์จะทรงจดจำเรา พระองค์ให้ค่ากับการที่เราได้ตัดสินใจยำเกรงพระเจ้าและเดินติดตามพระองค์อย่างซื่อตรง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ปีกแห่งการเยียวยารักษาที่จะทรงปกคลุมเราไว้ มีฤทธิ์ เดชตั้งแต่ในปัจจุบันนี้พระเจ้าทรงรักษาเรา และจนถึงในอนาคตที่พระองค์จะทรงรักษามวลมนุษยชาติทุกคนพระเจ้าอย่างสมบูรณ์เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา ขอพระองค์ทรงประทานความชอบธรรมในชีวิตของเราตามกำลังความเชื่อของเรา ขอพระองค์ทรงเพิ่มเติมขยายความเชื่อของเราในการเดินติดตามพระองค์ก้าวต่อก้าววันต่อวันให้เราได้เชื่อวางใจในพระนามของพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยให้เราได้วางใจในความรัก ชูพระนามของพระองค์รักษาพันธสัญญาเป็นลูกที่ดีสัตย์ซื่อในการถวายและมั่นใจมั่นคงในพระวจนะของพระองค์มากขึ้นด้วย ขอพระองค์ทรงโปรดเสริมกำลังเราทุกคนในการรับใช้พระองค์ในบทบาทต่างๆที่พระองค์ทรงประทานให้แก่เรานั้น ขอให้เราเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบอย่างดี เป็นทาสที่สัตย์ซื่ออยู่ต่อหน้านายของเราคือองค์พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เราสรรเสริญพระองค์และขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนค่ะ เราร้องเพลงสุดท้ายด้วยกันนะคะ เอเมน ค่ะ ขอเชิญที่ประชุมลุกขึ้นนะคะ สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน ค่ะ ขอเชิญพ่อไทยนำอธิษฐานเผื่ออาหารกลางวันเลยค่ะ
ฮาเลลูยา พี่น้องเราอธิษฐานเผื่ออาหารมื้อเที่ยง ฮาเลลูยาสาธุการพระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้จัดสรรจัดเตรียมอาหารเอาไว้ในแผ่นดินโลกให้สัตว์และมนุษย์ได้รับประทานอาหารสิ่งอย่างที่ข้าพระองค์พี่น้องข้าพระองค์จะรับประทานมื้อนี้ขอพระองค์ทำความมหัศจรรย์ในอาหารให้อาหารทุกสิ่งอย่างเป็นยารักษาโรคอาหารทุกสิ่งอย่างเป็นยาเสริมพละกำลังรับประทานแล้วให้หายจากการเหน็ดเหนื่อยหายจากการเจ็บป่วยด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งองค์พระเยซูขอพระองค์ทรงอวยพรผู้จัดสรรจัดเตรียมอาหารให้ทุกคนได้รับประทานจงมีแต่ความสันติสุขมีแต่ความมั่งคั่งไพบูลย์ด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งองค์พระเยซูเจ้าอาเมน อาเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา